ช่วงโชว์เคส สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้าง ช้าง เติมเต็มคำว่าเพื่อน
สวัสดีค่ะ Showcase วันนี้นะคะ แป้งอยู่กับพี่รถรองกรรมการสนามกอล์ฟ Dragon Hill ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ราชบุรีนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าราชรีใช่ไหมคะราชรีเอาเอาแบบง่ายๆแล้วกันเพราะว่าได้ยินบ่อยมากราชรีราชรีแต่ว่าแป้งไม่เคยมาเลยค่ะใช่ค่ะครั้งแรกได้มาก็ประทับใจมากกับระยะทางที่ไม่ไกล
อ่าราชลีราชลี อืม จ้ะ ค่ะ อ้าวเหรอคะ อืม ใน
<laughs> มาถึง Dragon Hill แล้วค่ะ จะไม่พูดถึงสนามก็ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าสนามนี้เอาบอกตรงๆว่าได้ยินชื่อมานานแล้ว
ค่ะ
แต่แค่ไม่เคยมาเท่านั้นเอง
โอ้ขอบคุณค่ะ ค่ะ
มี Dragon Hill
ค่ะ
Hill ข้างหลัง
อ่า
แสดงว่าความท้าทายของมันนี่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ ขึ้นขึ้นชื่อว่า Hill ใช่ไหมคะ
ค่ะ
Dragon Hill ก็ไม่ธรรมดาหุบเขามังกร
อ่าภาษาไทย
อ่านะคะ หุบเขามังกรก็เป็นเป็นสนามหนึ่งที่มีความท้าทายไม่ว่าจะเป็นไฟเวย์เองนะคะ
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็หรือกรีนซึ่ง
อืม
ใครว่าแน่ก็อาจจะต้องมาพิสูจน์ที่หุบเขามังกรอ่า
ที่ดราก้อนโอ้หุบเขามังกรแป้งชอบชื่อนี้จังเลยหุบเขามังกรมันดูแบบปราบเซียนยังไงก็ไม่รู้
หุบเขามังกร อ่า <laughs>
แต่ว่ามองไปนะคะ ในในแฟร์เวย์อะไรเงี้ยจะเห็น contour ค่อนข้างเยอะ
ถูกต้องค่ะ
จะเห็นเป็นเนิน จะเห็นเป็นอะไรแบบนี้ค่อนข้างเป็นแบบสูงต่ำ
ค่ะ อือฮึอือฮึ
ถ้าใครที่ไม่ค่อยได้ปรับตัวหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหาได้ที่นี่จริงๆอืมแล้วมี
อือฮึ อ่าถูกต้องค่ะ
signature อะไรอื่นๆอีกไหมคะ เพราะว่าโปรเจ
อ่า
พูดมาว่าที่นี่เนี่ยพี่เจก็เคยมาเล่นนานแล้วแหละบอกว่ามีบังเกอร์พิเศษอยู่
ค่ะ อ่าโอ้โห
พิเศษยังไงคะ บอกบอกแป้งหน่อยว่าพิเศษยังไง
<laughs> ได้เลยค่ะก็คือสนามนี้เนี่ยเรามีเอกอ่าเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือบังเกอร์ที่สูงมากกว่า
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
ร้อยห้าสิบ
<laughs> ก็พี่เนี่ยร้อยห้าสิบห้า
ร้อยหก ค่ะ
อ่า
แป้ง
สูงกว่าพี่
<laughs> แป้งร้อย
มิดหัว
แป้งร้อยหกสิบหกแสดงว่าก็ประมาณนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วแล้วจะจะขึ้น
อ่านี่แหละค่ะ
ยังไงคะเนี่ยเป็น
นี่แหละคืออีกอย่างหนึ่งของสนาม Dragon Hill
ค่ะ
ที่จะรอทุกท่านมาพิสูจน์ดูว่าอ่าบังเกอร์สูงทุ่มหัวเนี่ย
ค่ะ
อ่าจะท่านสามารถที่จะพิชิตได้หรือไม่
อยู่หลุมอะไรคะ บอกพิกัดหน่อยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวแป้งจะไปพิชิต
บอกได้เลยค่ะ หลุมสิบแปด
หลุมสิบแปด
หลุมสุดท้ายนะคะ
อยู่ส่วนไหนของกรีนยังไงคะ
อ่าอยู่ทางด้านขวาของกรีน
อยู่ด้านขวาของกรีน
อ่าค่ะ
คือช็อตสามใช่ไหมคะ
ค่ะ
พาพาห้า
ใช่ค่ะพาห้าถูกต้องค่ะ
ช็อตสามก็ต้องระวังเป็นพิเศษเลย
ถูกต้องค่ะ
ถ้าตกลงไปนี่ แป้งว่าอย่างน้อยสองทีจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ถูกต้องเลยค่ะ
อืม
ก็คือต้องต้องใช้การวางแผนในการเล่น
ค่ะ
อย่างมากเลยสำหรับหลุม สิบแปด
โอ้โหพี่รถพูดมาแบบนี้แล้วแป้ง
อ่า <laughs>
คันไม้คันมืออยากไปลองซะแล้วเนี่ย
อ่า เรียนเชิญ
แป้งจะรอดไหมคะพี่รถ
อ้าวโหรอดแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวต้องไปดูว่าแป้งจะ
ต้องไปถามโปรเจก่อนว่าแป้งจะรอดไหม
<laughs> ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ <laughs>
เมื่อกี้ไปคุยกับพี่รถมาแล้วค่ะพี่เจ
เนี่ยรออยู่ตั้งนานแล้ว
ว่าพี่พี่รถบอกว่าหลุมที่จะต้องมาของที่นี่อีกหนึ่งจุด ที่สำคัญเลยก็คือหลุมนี้
ใช่ความเห็นตรงกันมากเลยเพราะว่า ในในส่วนของ Dragon Hills
ค่ะ
พี่เจเคยมาเมื่อสักสิบปีที่แล้ว
อืม
แล้ว นอกจากมันเป็นสนามภูเขา
ค่ะ
layout ดี สิ่งที่จำอยู่ในหัวตลอดเลยคือบังเกอร์หลุม สิบแปด
ค่ะ
ซึ่งเป็นบังเกอร์ที่ลึกมากสมัยนั้นน่ะท่วมหัวผม
ค่ะ
สมัยนี้ไม่ท่วมแล้วผมผมโตขึ้นผ่านไปสิบปีผมสูงขึ้นผมก็เลยเดี๋ยวนี้มองเห็นข้ามบังเกอร์แล้ว
อา <laughs> อืม
<laughs> เปล่ามันตื้นมันตื้นกว่าเดิมนิดนึง
แต่ว่าก็ยังลึกอยู่ดีแหละ
ยังลึกมากนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีมีความน่ารักของทางทีมบริหารมากเพราะว่าทันทีที่เราติดต่อมาว่าผมจำได้ว่าบังเกอร์นี้
ค่ะ
มีความท้าทายอยากจะนำเสนอผ่านรายการ TEE OFF เนี่ยทางนี้ก็มีการ
อืม
recondition ทำคือพูดง่ายๆคือทำบังเกอร์ใหม่
เพื่อต้อนรับหรือเปล่า <laughs> ค่ะ
เพื่อต้อนรับรายการ TEE OFF โอ้โหก็ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทีมบริหารของทาง Dragon Hills นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นหลุม สิบแปด แล้วเดี๋ยวพอไปถึงกรีนหลุม
อืม
สิบแปด เนี่ย ต้องตก
อ่ะต้องตก
แต่ตีไม่ตกก็ไปโยนให้ตกแล้วกัน
เดี๋ยวจะเล็งขวาเผื่อไว้เลย
อ่าโอเคโอเคนะครับเดี๋ยวจะได้นำเสนอทั้งหลุมด้วยแล้วกันแล้วก็แล้วก็ในส่วนของบังเกอร์เนี่ยเดี๋ยวไปพูดเพิ่มเติมตรงนู้น
ใช่ ตอนนี้อยู่บน
นะ
tee box นะคะ วันนี้เราตีสีน้ำเงินเนาะ
ยาวเหมือนกันนะว่าไปแล้วเพราะว่าจากแท่นน้ำเงินเนี่ย สี่ร้อยสามสิบสี่หลา
สี่ร้อย ใช่ ค่ะตีทวนลมด้วยวันนี้
ก็ <laughs> ช็อตสองมีสองร้อยอ่ะเตรียมตัวไว้ได้เลย <laughs> จะสองมีสองร้อยแล้วกรีนเล็กนะหลุมเนี้ยคือเป็นหลุมเขาเรียกเป็นหลุมปิดท้ายเป็นหลุมเทอร์โบที่ที่น่าจะท้าทายอยู่พอสมควรอ้าตายพูดอะไรออกไปเนี่ย
สนุกแล้ว อ่ะ <laughs> คือ shape ของกรีนจะเป็นแบบเรียวๆ เล็กๆเลย แล้วก็ขนาบด้วยทรายด้านซ้ายนี่ยาวเลยนะคะ
อืม ใช่
ทรายด้านซ้ายยาวมากทรายด้านขวาอีก
นี่คือที่กรีนถูกไหม
ใช่
แต่แฟร์เวย์เนี่ยมองก่อน อ๋อหนูไม่เดือดร้อนไง
ไม่ถึงทรายอยู่แล้วเพราะตีหมุดนี้เนี่ย
แต่ไอ้บังเกอร์ที่สองอ่ะบังเกอร์ที่สองอะพี่เจถึง
อ๋อ
พอดีเลย บังเกอร์แรกไม่เกี่ยวแต่
ค่ะ
บังเกอร์ที่สองเนี่ย ถึงแน่ๆคือโดนพอดีครับผมสำหรับผมนะตำแหน่งลูกพอดีเลย
แล้วของหนูปลอดภัย
แล้วถ้าเกิดแล้วลูกแรกมันไปอยู่ในบังเกอร์แฟร์เวย์เนี่ยแล้วช็อตสองมันต้องขึ้นอีกสองร้อยเนี่ย
<laughs>
มันจะเหลือเหรอ
พี่รถบอกมาแล้วว่าต้องวางแผนการเล่นให้ดีหลุมเนี้ย
ใช่เตือนก่อนเลยครับซ้ายแฟร์เวย์และซ้ายนิดๆนะครับเป็นจุดเล็งที่ดีมากๆเดี๋ยวลองดู
อืม หนูไม่สนหนูหวดเต็มที่ได้
<laughs> เออหนูไม่ต้องกลัวไง
โอ้โห สงสัยเราจะกลัวบังเกอร์ โอเค
ห้ามตกบังเกอร์
ให้ได้ไม่ตกแน่นอนตรงนั้นปลอดภัย
เรียบร้อยปลอดภัย ไปไปจนภัยกันต่อช็อตสองเนี่ยแหละท่าทางจะสนุก
ลมแรงต้องสนุกและช็อตสอง
เนี่ยหลักสองร้อย
เหนื่อยจริงๆหลุมนี้
สองร้อยสิบคือถ้า
โอ้โหทวนลมอีกต่างหาก
ใช้ได้เลยฮะแล้วลมแรงด้วยนะฮะนี่ดูดิปลิวไปนู่นเลย
โอ้โห สบายแล้วค่ะ
บังเกอร์ที่ว่าเนี่ยมองไม่เห็นจากนี่
ใช่
เพราะว่ามันเป็นหลุมลงไป
แอบอยู่หลังเนินเล็กๆด้วย
ใช่คือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็น จี ยู อาร์
ค่ะ
ก็จะเห็นเสา จี ยู อาร์ ขาวๆที่ล้อมอยู่
ค่ะ
ด้านขวาของบังเกอร์พอดีแล้วนะโทษซ้ายก็บังเกอร์นะ
บังเกอร์ยาวด้วย
ใช่
บังเกอร์นี้เริ่มตั้งแต่ห้าสิบหลาจากห่างจากกรีนนะคะ
เป็นหลุมที่ท้าทายทีเดียวครับหลุมนี้นะครับถ้าถ้าเป็นคนระเบิดทรายไม่ดี เอามากๆเลยนะผมแนะนำว่าตีให้ระยะสั้นกว่ากรีน
ใช่ แล้วก็ชิปเอา
แล้วไปชิปเอาเพราะว่าอันนี้คุณจะไม่ตกทั้งบังเกอร์ซ้ายบังเกอร์ขวาแต่ถ้าเกิดคุณระยะกรีนพอดีนะแล้วซ้ายขวาเล็กน้อยนะ
ค่ะ
ซ้ายสลบขวาน็อก ประมาณนั้นเดี๋ยวไปเห็นกับตาดีกว่า
หนูจะไปจะสลบหรือจะไปน็อกดีเนี่ยฮะ
สวยมากคุณนิกาลมอย่าพา
ลมเบาลูก
ระยะโอเคเลย
แต่ลมนี่แหละ
ของพี่เจลูกต่ำกว่าเท้าเป็นลูกที่เจไม่ค่อยชอบซะด้วย ในเมื่อวันนี้เราโชว์บังเกอร์เนี่ยเราควรจะตีใส่บังเกอร์ถูกปะ
อืม ยัดขวาเลยค่ะ โอ้โห ลมหอบกลับมา
อ้าวนี่มาแผนไม่ถึงนี่เนี่ย
โอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่
เป็นช็อตที่ดี แต่รู้สึกระยะจะปลอดภัยไปนิดนึง เนี่ยครับเมื่อกี้ที่บอกคือถ้าสั้นกว่ากรีนเนี่ย บังเกอร์ลึกอยู่นู่นไม่อยู่บังเกอร์ซ้ายโอเคยังยังถึงได้นะพยาวแต่ว่า ชิดชิดขวามาหน่อยก็ไม่ไม่น่าโดนแล้วก็เดี๋ยวมามาชิปเอาก็พอจะปลอดภัยอยู่ ที่น่ากลัวคือถ้าเกิดลงบังเกอร์นู้นแต่ต้น แต่ไหนๆก็มา มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวน่าจะลองซะหน่อยนะเพราะว่า สาวแป้งอดใจรอไม่ไหวไปรอที่บังเกอร์แล้วผมว่าไปเลยดีกว่าไปน้องแป้งจะได้ไม่ต้องรอนาน ไงแป้ง
พี่เจคะ แป้งมาวัดก่อนแล้วว่าลึกขนาดไหนพอลงมาในบ่อแล้ว พี่เจดู ไม่พ้นอ่ะแป้งประมาณร้อยหกสิบหกหกสิบเจ็ดนะคะ
อืม
ไม่โผล่เลยอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าลึกแต่ก่อนลึกกว่านี้นะแต่พอถ้าตอนนี้ลงไปพี่เจน่าจะยังพอมองเห็นอยู่
เหรอคะ อืมใช่
แต่แค่นี้ก็ยากพอแล้ว
ยากมากจริงๆ
แค่นี้ก็ยากพอแล้วอ่ะเนี่ยถ้า
แต่อยากลองมาก
เนี่ยมาขวาเนี่ย สมมติตีมานู่นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วลูกพลาดมาเนี่ย
โอเค แถวนี้เลยเหรอ แล้วก็ธงเอาเอาตำแหน่งนี้เลยนะ
ได้
<laughs> ไหนลองดูซิว่า เป็นไง
โอ้โหเธอ
เฮ้ยเคอยู่ไหนขอดูผลงานหน่อย ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เท่มากๆไม่ยากนี่
เฮ้ยแต่ว่าพอ feeling อยู่ข้างในนี้นี่แบบตื่นเต้นอะ
<laughs> ไม่แต่ว่าแต่ว่าทางนั้นทางนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ลายมันโอเคด้วย
ใช่ใช่ค่ะใช่
นี่เมื่อกี้ลูกกลิ้งมาถ้าเกิดลูกลอยมาเนี่ย
แล้วตกอย่างนี้เหรอ
สลบ เดี๋ยวพี่ให้พื้นที่ในการเล่นด้วยนะ
อ่ะโอเคขอข้างหน้าหน่อยค่ะพี่เจ
เอาตรงกลางๆบอร์ดเลยนะแต่ถ้าลูกลอยมาตกเนี่ย
โอเค
อันนี้สลบดิ
ต้องลอง
โอ้โหมีลองด้วย
ว่าจะสลบไหม <laughs>
ไข่ดาวในลายลึกด้วยเนี่ยจะเหลือไหม
พี่เจมาลองบ้างดีกว่า
เออมา
เดี๋ยวก่อนนะมีชิงด้วยเหรอ
มีชิงมีชิง ไม่ออก อ้าวเสร็จสิเนี่ย
อันนี้ทำไงคะ
ก็ต้องนี่เก่งไปนู่นไปตีตรงนู้นใหม่อะ ดีนะที่เขาทำเป็น ground under repair เนี่ยเขาล้อมรอบด้วยพื้นที่ซ่อมนะครับ
สนุกไหมคะ พี่เจ
เพราะถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องเล่นขึ้นมาเนี่ย
ถ้าเป็นโลกันนะคะพี่เจ
แล้วลูกนี้จะออกไงเนี่ยรอยเท้าตัวเองเนี่ย
เย้ ออกแล้ว
คุ้มค่ากับการมา คือเดี๋ยวต้องเล่นอีกเพราะสนุกมากยังไงก็ต้องเล่นอีกแหละแต่ว่าต้องบอกก่อนสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งคือ พื้นที่สนามตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เรียบร้อยเต็มที่อย่างที่บอกว่าทางสนามเนี่ยน่ารักมากอุตส่าห์มีการปรับบังเกอร์ใหม่นะครับเพื่อการถ่ายทำของเราเพราะฉะนั้นเพิ่งจะทำเสร็จบางอย่างยังเก็บไม่หมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งแล้วก็ถ้าเขา mark ว่าเป็น จี ยู อาร์ หรือว่า Ground Under Repair
อื ม ไม่ควร
อันที่จริงแล้วเนี่ยนักกอล์ฟไม่ควรจะมาตีในพื้นที่นี้อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมเก็บลูกเลยเนี่ยเพราะว่าตรงนี้เป็นหญ้าที่เขาซ่อมแซมอยู่
ที่จะตี ค่ะ ใช
คุณไม่ควรจะตีในพื้นที่ซ่อมแซมสนามนะครับ
่ ถึงแม้จะเป็นตามตกลงในในในกลุ่มว่าเป็นโลกันหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าเป็นเขตซ่อมของสนามแล้วเนี่ย ควรต้องให้เกียรติสนามด้วย
อืมแต่บังเกอร์เนี่ยผมว่าเขาไม่มายหรอกบังเกอร์เนี่ยเนื่องจากว่าในในเงื่อนไขของการเล่นเนี่ยถ้า mark ล้อมว่าเป็น จี ยู อาร์ ไว้
ค่ะ
นักกอล์ฟสามารถที่จะผ่อนปรนออกมาได้โดยที่ไม่เสียโทษปรับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็คงจะเห็นใจนักกอล์ฟสมัครเล่นทั่วไปที่
<laughs>
ถ้าลงไปแล้วเอาไม่ออกล่ะทำไงก็ตีกันอยู่นั่นแหละยี่สิบที
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะไม่มีกฎรอง <coughs> ไม่มีกฎรองรับก็ต้องตีไปเรื่อยๆ
อืม
แต่พอ mark เป็น จี ยู อาร์ ก็ไม่บังคับว่าคุณต้องเล่น
ใช่แต่ถ้าอยากเล่นสนุกแบบที่
สนุกสนุกผมว่าเขาคงไม่ได้ว่าอะไรคือคุณก็เล่นปกติของคุณไปหยิบออกมาเล่นจบหลุมแล้วจะมาตีสักทีสองทีอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
นะ
แต่เป็นอีกจุดที่ต้องมาลอง พี่รถบอกแล้วว่า
สิบปีผ่านไปยังอยู่ในความทรงจำผมอะนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอาจจะมีการปรับแต่งอีกสักหน่อยนึงครับเพื่อจะรักษาความท้าทายไว้แต่ก็ไม่ให้โหดร้ายจนเกินไปแต่เตือนนะใครลงไปแล้วดูแล้วแบบเฮ้ยหัวแตกแน่นอนเนี่ยเตรียมหมวกกันน็อกมาด้วย
<laughs> แป้งว่าต้องเป็นอีกหลุมในความทรงจำของทุกคนแน่ๆเลย
ไปรออีกรอบดีกว่าพี่เก็บลูกฮะ
เอาอีกค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
มันใช่ มันใช่ไหมเนี่ย มันใช่งานพิธีกรไหมเนี่ย
อ่าเราอะไรนะเผื่อไว้ถ้าโพตกรอบโพจะได้มีอาชีพเสริม
อ๋อ อันนี้คือ
ช่วงโชว์เคส สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ช้าง เติมเต็มคำว่าเพื่อน